นั่งรถ สย แสดงสตสันติ แหนมคุก
1-0นะครับ1-0นะครับ
น้อง อันเนี้ย
ไม่
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อกับอาวแหล่เหมือนเดิมเหมือนเคยมากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ มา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 เด้อมาเด้อสองคนนั่นน่ะ <laughs> หัวหน้าสันติกับหัวหน้าสยครับ เพิ่นเล่นบังฮอดกันซุมื้อ ผมเอามาครับพี่น้องมาโอ้ได้กะเพราเออได้อันข้าวมันไก่มื้อนี้ครับ แหนมคุก โอ้แหนมคุกพี่น้อง โอ้เผ็ดขนาดเลย ตัวจัด ครับ
ไปไหน
เล่นบังฮอดกัน
ไปไปเนาะ
คู่ขา เพิ่นจะมากันมาเล่นอยู่เทศบาลประจำนะครับ
1-0นะครับ1-0นะครับ1-0นะครับ
สี่ศูนย์แล้วครับ ยังบ่ค่อยได้ปานใด ดีเลยเอาพี่น้อง สองสิง สตกับสย ผู้หนึ่งสันติผู้หนึ่งสายัน เล่นบังคับกันสู้มือ พี่น้อง นั่งรถ สย เสื้อแดงสต สันติกับสย ไม่ใช่นักร้องพี่น้อง เพิ่นคือเขามาเล่นในนี่ซุมื้อ เพิ่น สองคนเพิ่นเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
ไม่มีไม่มี
ชนะเด้อเนาะ
โอ้ย
ไอ้สันชนะปะตาเนี่ย
ไม่ไม่ มึงจะเจอไป
ไอ้สอยอเรียบร้อยวะเจ้า
เจอเจอ ไม่ไง ไม่ไง
คักขนาดนั้น แบบไง
เอ้ยว่าจะมันจะมาตรงนี้ โอ้ยมันน่าจะมา
เมียเมีย
คัก มัน แห้งครับ ต้มแห้งครับ ข้าวมันทำ อากาศอีสานจะหนาวลงกว่าเดิม ว่าสันว่า เตรียมตัวไปเด้อพี่น้องนะ เอาเสื้อแขนยาว เงยมา ซักเตรียมไว้
ตามเลย ตามเลย
หนาวสุดในรอบ ที่ผ่านมา รอบนี้ แซ่บๆ
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
เขาเจ้ากินง่ายเนาะ มันหยำเนี่ย
กูได้ 2 1 2 2 2 0 2 0 2 2 1
แล้ว2 0 2 1แล้ว
โอ้โห 1 2 1 2โอ้ยเลย
หัวหน้าสันติกษนะอยู่วะ นะ สันติชนะอยู่บ่
ยังบ่ไป
บ่
ไปสองหนึ่งอยู่
อ๋ออ๋อ
มันบ่เก่งทุกปานนั่นดอก
โอ้ยพวกกาย พวกกำ
นี่คือความการครับ หักหัวจังเลย
เดิน
เอาเลยเอา
มาแล้วมามึงจะต้องตาย
สุดยอด
ต้องตาย ไปเลยไปเลย เงินสองเงินสาม เงินสองเงินสองเงินสาม
โอ้ครับ เกี่ยวกับเรา ยังไม่ได้เต็มปากเลยพี่น้อง เอาพี่น้องช่วงนี้เอาเนี่ยกับฝากตอนพี่น้องไว้ที่มีเก่าแหละ ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องในช่วงนี้หนาวข้าวมื้อเช้านี่ หนาวรอบนี้จะเป็นหนาวรอบ หลายคนหมู่ ที่มัน ลมหนาวผ่านมาพี่น้องหนาวหนักกว่าหมู่เตรียมเสื้อเตรียมผ้าอุ่นๆหน่อยนะครับผู้ใดมีผู้เฒ่าผู้แก่ก็ เฮ็ดให้เพิ่นอบอุ่นร่างกายไว้ใส่เสื้อแขนยาว เอาผมเพิ่นหน้าไว้กลางคืน <laughs> เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องสมีคลิปหน้าจะว่ากันไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สัน สวัสดีครับโอเคโอเค